สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ได้นำพระสมเด็จวัดระฆังยุคต้นบล็อกพิมพ์ของ ช่างหลวงสิทธิการโยธาลักษณ์ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้สบายๆยามเช้า เรานั่งดูพระส่องพระ จิบกาแฟ ในบรรยากาศที่ผ่อนคลาย ก็เป็นความสุขของพวกเรา นะครับ ขอให้ทำใจให้สบาย ไม่ว่า เหตุการณ์บ้านเมืองข่าวสารจะเข้มข้นไปบ้างในช่วงนี้ เราก็ทำใจให้รู้เท่าทัน เสพสื่อให้รู้เท่าทัน ดูเหตุการณ์ให้มีสตินะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็ได้นำพระสมเด็จ เรียกว่า องค์แช่น้ำมนต์นะครับ เรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์เป็นองค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหานะครับ ปี 64 9 เดือนเต็มนะครับที่พ่อใหญ่มหาได้นำ องค์นี้ลงแช่น้ำเจริญพุทธมนต์ทั้งเช้าเย็น ก่อนไปทำงานก็ประพรมร่างกายศีรษะกลับถึงบ้านก็ประพรมร่างกายศีรษะนะครับ ด้วยความเชื่อความศรัทธานะครับ เพราะในปีพุทธศักราช 2416 เกิดอหิวาตกโรคขึ้นในกรุงสยามคราวนั้นคนตายเป็นจำนวนมากนะครับ เจ้าพระคุณสมเด็จท่านก็มาเข้าฝันชาวบ้านฝั่งธน ให้นำพระสมเด็จที่ให้ไปนะมา แช่น้ำประพรมดื่มกินจะได้หายจากโรค ชาวบ้านก็ทำตาม ปรากฏว่าหายจากโรคหานะครับ โรคหาในสมัยนั้นถ้าเป็นปัจจุบันนี้ก็เปรียบเหมือนโควิดเลยครับ พ่อใหญ่มหาเชื่อศรัทธาแค่นั้นก็เลยนำสมเด็จองค์นี้แหละครับมาแช่น้ำประพรมร่างกายศีรษะทุกเช้าทุกเย็นนะครับ องค์นี้เรามาดูเนื้อหากันนะครับ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆดูเม็ดอันนี้คือเม็ด พระธาตุนะครับ เม็ดพระธาตุ แล้วก็นี่คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับเพื่อนๆเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับนี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ แล้วก็อีกด้านนะครับ ด้านนี้ก็นี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับนี่เม็ดพระธาตุ ที่เราเห็นนี่นะครับ นี่ก็เม็ดพระธาตุนะครับ ด้านใต้สุดก็คือเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะครับนี่คือด้าน หลังนะครับ เรากลับมาดูด้านหน้าอีกรอบนะครับ กลับมาดูด้านหน้า เพื่อนๆครับถ้าเราเห็นสีวรรณะพระที่ออกลักษณะ ขาวอมเหลืองอย่างนี้เป็นโดยธรรมชาตินะครับ ไม่ได้เติมสีเติมแต่งหรือลักษณะปรุงแต่งแต่ประการใดนะครับที่เป็นหลุมเป็นบ่อนี้เพราะเกิดจากการที่พระองค์นี้แช่น้ำนานในสมัยโบราณนู้นดังได้กล่าวมานะครับ เราก็จะเห็นลักษณะผิวพรรณท่านนะครับองค์หลวงศิษย์นี้นะครับ พระยุคต้นนี้ยังไม่มี น้ำมันตังอิวเข้ามานะครับ จะใช้น้ำอ้อยเคี่ยวหรือน้ำผึ้งหรือยางไม้เป็นตัวผสม เพราะพระในยุคต้นนี้จะแตกหักชำรุดได้ง่ายนะครับ ไม่เหมือนพระยุคปลายที่มีน้ำมันตังอิ้วเข้ามาแล้วเป็นตัวเชื่อมให้พระได้หนึกนุ่มแน่นแกร่งในปัจจุบันนี้แต่สมัยก่อนเขาจะใช้น้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเนี่ยนี่คือลักษณะสีของน้ำอ้อยเคี่ยวที่ผสมผสานกับปูน เปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัทมัง ผงอิทิเจผงตรีนิสิงเหนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะโดนกายภาพนะครับ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า พระสมเด็จวัดระฆังเนี่ย บางองค์ถ้าแตกหักชำรุด ก็จะมีลักษณะหินงอกหินย้อย ผุดขึ้นมาใหม่ เรามักจะเรียกสิ่งนั้นว่าเม็ดพระธาตุอันนี้ไม่เกินจริงนะครับเพื่อนโดยหลักวิทยาศาสตร์เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ สมเด็จวัดระฆังนี่เขาจะซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยตัวของเขาเอง ด้วยปูนเปลือกหอยที่เป็นตัวผสมหลัก ของมวลสารนะครับ อย่างองค์นี้นะครับเราจะเห็นลักษณะการหักไปแล้วนะครับนี่ เนื่องจากข้างต้น ช่วงที่เทมวลสารแกะออกจากบล็อกพิมพ์อาจจะแตกหักชำรุดไปนะครับอันนี้เป็นมาตั้งแต่โบราณแล้วนะครับ โดยเฉพาะหัวไหล่นี้นะครับเหมือนองค์เจ้าคุณเที่ยงนะครับเพื่อนๆพ่อใหญ่มหาจำได้ดูองค์เจ้าคุณเที่ยงเนี่ย หัวไหล่จะเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับผึ่งผายแขนด้านซ้าย แขนด้านซ้ายองค์พระนี่ จะ ยกตัวสูงขึ้นจะเบาบางแต่ว่า แขนด้านขวานะครับซ้ายเราขวาองค์พระนี่จะอวบใหญ่ลักษณะอย่างนี้เลยนะครับซอกรักแร้นี่จะตื้น ส่วนเกศนี้สะบัดพลิ้วจดที่ซุ้มระฆังนะครับ พระพักตร์นี้เป็นผลมะตูมเลยนะครับเป็นพิมพ์พระประธาน นะครับ เราจะเห็นเนี่ย ฐานสิงห์เนี่ยเป็นโคมฝานเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ลักษณะอย่างนี้เป็นโคมฝานเลยนะครับนี่ แล้วก็ฐานหมอนรองสิงห์นี่ก็ชัดเจนเห็นไหมครับ โดยเฉพาะลักษณะวรรณะสีผิวเขาเนี่ยจะเหมือนเปลือกหอยที่โดน แช่น้ำที่โดนกัด เกาะ น้ำที่เข้ามาซึมแทนที่นะครับ แล้วก็มาดูขอบข้างนะครับ ขอบข้างนี่เป็นลักษณะการปาดนะครับนี่เราเห็นการปาดนะครับ ลักษณะเนื้อนี่จะย่นมาด้านหน้านะครับ ย่นมาด้านหน้า มีหลุมมีบ่อโดนจาก น้ำเกาะกินในครั้งนั้นนะครับที่แช่น้ำ เราจะเห็นเนี่ยเม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้น ดูด้านหลังนี่คลาสสิกนะครับเพื่อนๆ ดูด้านหลังนี่จะเห็นเม็ดพระธาตุ2เม็ดนะครับเนี่ย เม็ดที่1เม็ดที่2นะครับ เม็ดแรกจะใหญ่มากนะครับนี่คือเม็ดแรกนะครับเม็ดเหล็กไหลไฟดำ ดูด้านหลังสิครับเพื่อนๆเหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับ เราเห็นผิวดวงจันทร์ยังไงอย่างนั้นนะครับองค์นี้คลาสสิกมากนะครับนี่ ดูแล้วสวย สวยงามเป็นธรรมชาตินะครับองค์นี้ นี่คือ ธรรมชาติของเปลือกหอยที่มีน้ำอ้อยเคี่ยวเป็นตัวประสานหลักเป็นตัวเชื่อมนะครับทีนี้เรามาดูลักษณะกายภาพของเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆ ที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าทำไมเปลือกหอย จึงลักษณะสีออก เหลืองอมแดงนะครับโดยกายภาพแล้วถ้าหากว่าแก่ปูนเปลือกหอยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆดูนะครับ พ่อใหญ่มหายกตัวอย่างนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือเปลือกหอยนะครับ เห็นไหมครับ สีเหมือนกันเลยนะครับนี่ เรามาดู เปลือกหอยตัวนี้นะครับ เราจะเห็นลักษณะด้านในจะ อีกด้านจะขาวอย่างนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ย ขาวนะครับเหมือนองค์นี้นะครับนี่คือจะขาวนะครับ แล้วก็อีกด้านบนก็จะแดงเห็นไหมครับนี่ แดง อันนี้ก็จะแดงนะครับแดงอมเหลืองแต่ว่าเนื่องจากว่าเราบดเป็นปูนเปลือกหอยแล้วผ่านกระบวนการมาเชื่อมกับน้ำอ้อยเคี่ยวบ้างน้ำผึ้งบ้างแล้วก็มาเจอผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหแล้ว จึงทำให้กายภาพของพระเปลี่ยนไปบ้างนะครับ แล้วอีกอย่างที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าเปลือกหอยเขาซ่อมแซมตัวเองได้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเปลือกหอยเนี้ย นี่คือเขาจะเป็นการงอกออกมาจากเปลือกหอยแม่นะครับนี่คือเปลือกหอย ชั้นที่1นะครับ แล้วก็ตกตะกอนตกผลึกเมื่อเขา ผ่านเวลานานไปนะครับจุลินทรีย์ข้างในเขาเนี่ยเขาจะพันดันขึ้นมานะครับคล้ายๆลักษณะเป็นฟองเต้าหู้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ นี่คือเปลือกหอยสีแดงชั้นเดิมดั้งเดิมของเขานะครับเนี่ยแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเขาก็จะดันนะครับ ดันมวลอากาศข้างในนะครับคล้ายๆกับเกิดฟองเต้าหู้ขึ้นมาหรือ สนิมนะครับสนิมเหล็กนะครับเพื่อนเราจินตนาการนะครับสนิมที่เกิดขึ้นจากตัวเหล็กเห็นไหมครับ เมื่อเหล็กเนี่ยเขาตากแดดตากฝนตากลมก็จะเกิดปฏิกิริยาทางเคมีเขาก็จะดันเด็ก ส่วนอื่นที่สึกหรอดันกันขึ้นมาจึงเรียกว่าเป็นสนิมกินเหล็กนะครับดันขึ้นมาผุดขึ้นมา จากเหล็กที่เป็นตัวแม่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับนี่หอยที่เรามักจะเรียกว่าสมเด็จวัดระฆังเนื้องอกหรือพระธาตุงอกนะครับเช่นเดียวกันนะครับเนี่ย เราจะเห็นชัดเลยนะครับ นี่คือเปลือกตัวแม่นะครับนี่ตัวแม่แต่เราเห็นลักษณะเนี่ย นานเข้านานเข้านะครับ จุลินทรีย์ข้างในเขาเนี่ยผลักดันกันขึ้นมาเป็นลักษณะฟองเต้าหู้เลยนะครับเนี่ย แล้วก็ดันกันขึ้นใหญ่มากใหญ่มากขึ้นไปเรื่อยๆนะครับลักษณะอย่างนี้ เห็นไหมครับจึงไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับที่เราเห็น ปูนเปลือกหอยเนี่ยได้ก่อตัวขึ้นมาใหม่นี่ลักษณะอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ แตกหักชำรุดเมื่อไหร่ก็จะก่อตัวกันขึ้นมาเคลือบตัวเดิมให้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับ อย่างนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ อย่างพระสมเด็จองค์นี้นะครับนี่ เราก็จะเห็นนะครับเพื่อนๆเหมือนกันนะครับสีสัน ไม่แตกต่างกันนะครับนี่ สีกายภาพนะครับ เพียงแค่ว่าองค์ ขวามือที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่นี้เป็นองค์สมเด็จนี้ ผ่านกระบวนการ ด้วยปูนเปลือกหอยมาบดตำละเอียดผสมกับน้ำมันตังอิ้วหรือน้ำอ้อยเคี่ยวหรือมวลสารต่างๆ สมเด็จจึงมีสีวรรณะที่แตกต่างกันไปตามคำโบราณท่านเรียกนะครับอย่างสีออกเหมือนมันปูสีมันปูสีก้านมะลิแห้ง สีงาช้างสีสังคโรคสีไข่นกประหลอดสีฟักทองอย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ คือครูบาอาจารย์สมัยก่อนเขาสังเกตเขารู้เขาเห็นที่มาที่ไป จึงตั้งชื่อตั้งฉายาให้พระสมเด็จ องค์นั้นๆนะครับว่า ท่านจะมีลักษณะที่พิเศษแตกต่างกันยังไง อย่างเปลือกหอยนี้นะครับพ่อใหญ่มหาก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูว่า สีที่เราเห็นเป็นสี เหลืองอมแดงลักษณะอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ในองค์พระสมเด็จนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจะเติมสีใส่สีหรือว่าลักษณะที่มันปลอมแปลงเลียนแบบขึ้นมานะครับไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเพื่อนๆ ที่ครูบาอาจารย์ตรียัมปวายท่านได้กล่าวไว้ในหนังสือคือท่านสังเกต ที่มาที่ไปชัดเจนแล้วจึงได้ตกลงที่จะเรียกพระสมเด็จลักษณะนั้นๆแต่ละองค์เห็นไหมครับอย่างองค์นี้ เป็นองค์เบื้องต้นยุคต้นพิมพ์หลวงศิษย์ พ่อใหญ่มหาเรียกว่าองค์แช่น้ำมนต์เพราะว่าเนี่ยลักษณะเป็นหลุมเป็นบ่อเนี่ยคือการ แช่น้ำอยู่นานนะครับในสมัยนั้น แล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองก็นำมาดื่มมากินก็หายจากโรค อหิวาตกโรคนะครับ แต่วรรณะสีผิวเนี่ยที่เราเห็นลักษณะเหมือนน้ำอ้อยเคี่ยวเนี่ย ก็เกิดขึ้นได้ดังได้กล่าวมาเพราะว่าโดยกายภาพเนี่ยปูนเปลือกหอยเมื่อเขามาเจอกับ มวลสารที่เป็นผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหแล้วเนี่ย นานเข้าเนี่ยจึงก่อรูปเป็นลักษณะสีขาวอมเหลืองลักษณะอย่างนี้นะครับจึงเป็นไปได้นะครับนี่ เรามาดูด้านหลังนะครับ นี่คือองค์แช่น้ำมนต์นะครับที่พ่อใหญ่มหาเป็นองค์ประจำกายนะครับที่คลาสสิกขนาดนั้นก็คือเนี่ยมีเม็ดพระธาตุผุดขึ้นนะครับเพื่อนๆเนี่ย เม็ดพระธาตุ3 เม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับแล้วก็มีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เราดูกายภาพด้านหลังสิครับเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับนี่คือสวยงามนะครับเหมือนผิวดวงจันทร์เลยนะครับลักษณะอย่างนี้ นี่คือโบราณโบราณที่ครูบาอาจารย์ท่านตั้งข้อสังเกตแล้วก็บอก การมาบอกที่มาของการแตกลักษณะอย่างนี้ว่าควรเป็นแบบไหน ดังที่พ่อใหญ่มหาได้กล่าวมานะครับถ้าเพื่อนๆมีก็ลองเอามาพิจารณาดู ร่วมกันนะครับเพื่อนๆพิจารณาเหตุผล หลักความเก่าธรรมชาตินะครับเห็นไหมครับหลักความเก่าธรรมชาติความเก่าก็170 ปีธรรมชาติ170 ปีน่าจะเป็นอย่างไร ให้เราจินตนาการนะครับ ถ้า170 ปีแล้วเนี่ยความเก่ามันจะเป็นยังไงเหมือนคนเรานะครับ60 ปีเนื้อหนังมันก็ต้องเปลี่ยนไป เห็นไหมครับเหมือนเด็กอายุ15 ปีเนื้อหนังก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง60 ปีแล้วเนื้อหนังเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเห็นไหมครับนี่คือความเก่าแล้วก็ความเป็นธรรมชาติ มาบวกกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสมัยนั้นๆยุคนั้นๆนะครับเราก็พิจารณาด้วยเหตุผล ด้วยใจอันเป็นกลางเห็นไหมครับ อย่างองค์นี้เพื่อนๆดูแล้วคลาสสิกไหมครับ นี่คือองค์แช่น้ำมนต์นะครับมันวาวหนึกนุ่มเย็นฉ่ำนะครับ เพื่อนๆดูองค์นี้แล้วเป็นไงครับถ้า เห็นแล้วดูแล้วชมแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันอย่างสุภาพให้เกียรติซึ่งกันและกันนะครับเพราะเราต่างก็ อยู่ใน โลกของ ความเป็นจริงนะครับเราพิจารณาด้วยเหตุด้วยผลสิ่งที่เกิดขึ้นในองค์พระ ร่วมกันนะครับตามความเป็นจริงนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ